ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดู รถหัวลากเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์18 ล้อนะครับ ฮีโน่วิกเตอร์ครับ344ไม่ได้ถ่ายช็อตเด็ดครับเมื่อกี้นี้ขึ้นไม่ไหว ขึ้นบ่อไม่ไหวนะครับทางมันลื่นครับมันเป็นดินทรายนะครับตรงนี้ นี่ตอนนี้เจ้าแคทมาแล้วครับโดยหมอไม้มือจกนะครับ หมอไม้สายจกนะครับมาแล้ว แต่งทางให้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย ขึ้นไม่ไหวนะเมื่อกี้นี่ ใส่ดินแล้วครับคือใส่ตรงนู้นนะ ครับ ใส่ตรงนู้นนะ ทีนี้ขึ้นไม่ไหวครับฟรีครับ นี่ก็หมอไม้สายจกนะ ก็เตรียมตัวทำทางให้แล้วครับ มาดูกันชมกันครับว่าจะขึ้นไหวไหมครับ มาลุ้นกันเลยครับ หมอไม้นะ ดินก็จะเป็นดินปนทรายนะครับที่นี่ ก็หัวลาก344นะครับ หัวฟ้า เรามารับชมนะ อันนั้นก็เป็นคันของผมครับนู่นจอดอยู่นู่นครับแม่ลูก เลก้า360ครับ ทางก็ค่อนข้างชันหน่อยนะครับในบ่อ นี่ก็มาครับเจ้าวิกเตอร์อีกคันครับ อันนี้จะเป็น พ่วงครับ คนครับ ไปลองไป หมอไม้ก็ได้ทำทางให้แล้วนะ ก็ ห่างหายไปนานครับไม่ได้ทำคลิปครับไม่ค่อยมีเวลาเลยครับช่วงนี้ เร่งงานให้เถ้าแก่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ฝนตกไม่ใช่อะไรนะครับอันนี้คือดินมัน ชื้นครับข้างล่าง นะครับ ตรงนั้นก็เป็นน้ำแล้วครับขุดลงไปเนาะ มีคอฟอร์มอยู่ ดูมันทำอะไรนะ นี่เดี๋ยวก็ได้พักเที่ยงกินข้าวครับ ก็คือเอารถใส่ดินไปครับคือ กินข้าวอิ่มอะไรพักผ่อนนั่งคุยกันแป๊บนึงก็ ทำงานต่อเลยครับ อันนี้คือสภาพ รถขุดไม่ได้เข้าบ้านนะครับนี่ ก็เปื้อนนะครับ เฮ้ย อะไรร่วงนะ อะไรร่วงนะ ในบุกี้นะไปดูดิ อะไรร่วงนะ ดูมาไหม สงสัยจะเป็นบังฝุ่นนะ เพราะว่ามันชอบขาดครับบังฝุ่นเทเลอร์ หมอไม้ หมอไม้ครับไม้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไปไหม ก็ใส่ตามน้ำหนักครับคันนี้ ไม่ได้ใส่มากครับใส่ตามน้ำหนัก หมอไม้ไปรอแล้วครับรอแล้ว มา เดี๋ยวมาชมมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ นะ ก็จะเป็นทางนะครับ ดูนะ เมื่อกี้นี้ฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายนะครับมัน ฟรีนะครับ ดูนะว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า มาแล้วนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว เร่งเครื่องแล้วคนขับเร่งเครื่องแล้วนะ ได้ไหม ดูครับดูที่ล้อครับโอ้ยฟรีครับ โอ้โห โอ้โหฟรีครับไม่ไหวครับไม่ไหว โอ้ ให้ไม้ดันมา เดี๋ยวไม่ไหวแล้วครับ นี่คือ3รอบแล้วนะครับไม่ไหวคือ ล้อนี่ครับ ฟรีนะครับมันเป็นดินปนทรายครับแล้วดินมันชื้นครับ เลย ทางสุดท้ายนะ ก็นี่ครับ นี่นะจะได้ ขึ้นไปครับไป เรียบร้อยครับ ดูครับดูที่ล้อครับนี่ ขนาดใช้อย่างนี้ยังนั่นครับเห็นไหม ฟรีแล้วครับ ไปครับเรียบร้อยครับ ก็ค่อนข้างสูงนะตรงนี้ทางตรงนี้ชันนะ มอไม้ครับมอไม้ ดูหมอไม้นะเดี๋ยวหมอไม้จะตักใส่ คันพ่วงนี่นะ มาแล้วครับ ให้เห็นหน้าคนขับเลยครับ คนขับหน้าตาหล่อนะครับนี่คนนี้ หน้าตาหล่อ นี่ รถเขา รถแรงครับรถแรงจริงๆไอ้คันนี้ ดูกันใกล้ๆครับนี่ครับ คันนี้26นะครับนี่คันนี้วิกเตอร์คันนี้ เครื่องไม่ใหญ่ครับ แต่หัวใจใหญ่ครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับคันนี้ ตักแล้ว เห็นไหมครับคนขับ เดี๋ยวตักเต็มคันนี้ก็จะพักกินข้าวครับ เต็มแล้วนะในตามนั้น ดูนะ มาแล้วครับ แรงจริงๆนะรถเขา ดูถังน้ำมันครับใหญ่นะ400ครับคันนี้ ถังน้ำมัน400ลิตรนะครับ ตัวลูกก็จะเป็น2ทางนะครับ3 มิตร ดินค่อนข้างเปียกนะครับช่วงนี้ ก็จะใส่ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ากลัวเกินน้ำหนักครับ เรียบร้อยครับ มาชมครับว่า จะขึ้นได้ไหม เอาละครับโอ้โหเอาอย่างนี้เหรอ โอ้ เอาไงเนี่ยเอายังไงเนี่ยเอา ถอยหลังครับถอยหลังลงก่อนครับนี่ ถอยหลังไปก่อนครับนี่ เดี๋ยวมาชมกันครับว่า เจ้าวิกเตอร์260ลมหมดหรือเปล่าครับ สงสัยลมหมดครับปั่นลมแป๊บครับ คือลมรั่วนะครับตรงมือเสือครับเดี๋ยว พักเที่ยงนี้ก็กินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวจะทำครับ เปลี่ยนให้ แล้วผมก็ตักเต็มแล้วนะ รอครับพักพวกกินข้าวกันดีกว่า เอาละครับ เอาละ ไอ้โอ้ยแรงจริงๆอะ นี่ดู โอ้ยไม่ไหวครับ ถอยหลังลงก่อนครับ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา หักล้อขึ้นมา หลมรั่วมือเสือ ลมหมดนะลมรั่วนะครับ ฮะ มือเสือมันรั่วเอาเลยครับ มาแล้วนะครับ โอ้เสียงสายพาน หลังลงไปไม่ไหวครับไม่ไหว ดันได้ป่ะนะ ไม่ไหวครับมันเป็นดินทรายนะครับตรงนี้มันเป็นทรายเปียกครับ เดี๋ยวจะบอกหมอไม้เอาดิน แห้งมากรบดีกว่าครับ อันนี้ขึ้นไม่ไหวแล้วครับมาเป็นทรายเปียกนะครับจะไปขึ้นนู่นครับ ขึ้นทางนู้นครับ อันนี้มันจะเป็นดินแข็งนะครับ นี่ครับเส้นนี้มันจะเป็นดินแข็งนะครับ อีกอีกอีก อีก อีก โอ้ โยกเอาโยกเอา ดูนะ ไป เอาละครับได้ครับไปเลย นี่ครับไปแล้วโอ้โหไปแล้วครับนี่ ขึ้นทางแข็งครับ ดูนะครับดู ขึ้นได้นิ่มๆเลยครับนี่เห็นไหม แต่ทางตรงนั้นมันเป็นดินทรายครับทรายเปียกครับ ก็ค่อนข้างขึ้นยากนะ แต่รถผมก็ขึ้นทางนู้นแล้วครับ ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ